ซิ่นตีนจกทอลายโดยใช้ขนเม่นแท้จากจังหวัดสุโขทัยผืนนี้สีเขียวมะกอกครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอนะคะซิ่นตีนจกนะคะ ยืนด้วยฝ้ายค่ะ แล้วก็จกลายด้วยไหม เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมนะคะ หัวซิ่นทอขึ้นมาเพื่อกันและกันจึงได้สีโทนเดียวกันเป๊ะแบบนี้เลยค่ะ ต่อซิ่นโดยวิธีการด้นมือเรียกดุลายแอลมดแดงนะคะ แล้วก็บริเวณที่จกลงไปนะคะ เป็นจกห้าแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะห้าแผ่นค่ะ แล้วก็ในแต่ละแผ่นมีรายละเอียดมีลายประกอบนะคะ ประกอบกันสองลายแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราใช้ไหมสีทองในการจก เพราะฉะนั้นเวลาคุณเดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือต้องกระแสงตอนกลางคืนนะคะ เงาวาวเอาอยู่แน่นอนค่ะ เชิงนี้เรียกว่าเชิงลาย สิบสอง หน่วยตัด แต่เป็นลายประกอบขนาดเล็กนะคะ ซึ่งดูแล้วสวยงามนะคะ น่ามองทีเดียวค่ะ ใช้องค์ประกอบนะคะ ตามลักษณะของจังหวัดสุโขทัย เป๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นนกหมูนกคาบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จบมาที่สร้อยสาองค์ประกอบครบสมบูรณ์ค่ะ คุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ ซึ่งงานดีงานสวยนะคะ ผืนนี้นะคะ เย็บถุงบุกาวให้คุณแล้วเรียบร้อยสวยงามทีเดียวค่ะ ด้นทั้งหัวและท้ายซิ่นด้วย มาดูบริเวณด้านหลังที่เราเย็บติดกันไว้นะคะ บริเวณนี้แม้จะถูกซ่อนไว้ภายใน แต่เราก็เย็บให้ริ้วและลายชนกันสวยงาม แบบนี้เพื่อให้คุณได้ภาพพรีเมียมจริงๆไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่คือภาพรวมนะคะ เป็นยืนด้วยฝ้ายจกลายที่เห็นนะคะ ทั้งผืนด้วยไหมโดยใช้ขนเม่นเป็นผ้าทำมือนะคะ จากจังหวัดสุโขทัย คือทอยากกว่าทอมือนะคะ ผืนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ สวัสดีค่ะ